สวัสดีครับพบกับว่าไอสามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้ก็มีโคตรเซอร์ไพรส์กันมาอีกแล้วนะครับผมกับรถคันนี้ครับผม Toyota Vios นะครับตัวนี้เป็นปี สิบสาม สิบสี่ นะครับพี่นะก็บอกเลยว่าออกใหม่เนี่ยราคาประมาณเกือบ หกแสน บาทครับแต่วันนี้ผมมาขายครึ่งหนึ่งพอพี่จัดไป สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เอาจริงเอาจริงครับราคานี้จัดไปนะครับพี่นะเป็นราคาที่ยังไม่รวมค่าทำการแล้วก็ยังไม่รวมแวตนะครับผมนะราคาปกติเขาเท่าไหร่เดี๋ยวให้มาดูครับพี่อ่าเป็นการเซอร์ไพรส์ไงบอกแล้วพี่ป๊อปอายจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วสามเจ็ดเก้าไม่ขายครับเอามอไซค์ขับได้มีเล่มมาแลกจัดไปพี่เหลือ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะไม่รวมค่าแวตค่าทำการนะพี่นะโอเคผ่อน หกพัน กว่าบาทใช่ไหมออกมือหนึ่งดาวเป็นแสนผ่อนเกือบแปดเออผ่อนมา แปดพัน กว่าบาทแต่วันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักแดงเดียวผ่อน ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาพี่สุดจัดไหมครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวรถกันบ้างว่ารถสวยหรือเปล่านะครับดูกันที่ห้องเครื่องกันก่อนเลยพี่โอ้โหยังสวยนะคันนี้พี่สี่สูบนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับตัวนี้ก็ถือว่ารถน่าใช้งานนะเอาจริงสวยงามมากนะครับรถรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมว พลิกคว่ำไฟไหม้กลับมาแน่นอนนะครับรถอ่าทุกอย่างเดิม mark เดิมทุกอย่างเดิมนะครับผมนะโอเคสำหรับคันนี้เนาะในเรื่องของระบบรอบคันนะครับในเรื่องของรถตัวรถนะก็รับประกันว่าไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้และกลับใหม่เครื่องเกียร์มีปัญหาดูแลฟรีให้ทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่แล้วนะครับนะโอเคครับพี่เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของบอดี้รอบคันกันบ้างนะครับวันนี้จัดไปกันตอนแรกเลยนะครับกระจังหน้าเป็นแบบโฉมใหม่แล้วมาพร้อมแม็กตัวนี้ แม็กสวยนะจริงสีรถเนี้ยถือว่าหายากแล้วและเป็นสีที่แบบว่าดูยังไงก็มีเสน่ห์นะครับนะเจอกับแม็กสีดำเข้าไปอีกยิ่งขับกันให้ดูหล่อเข้าไปอีกครับพี่นะตัวนี้เลยนะครับบอกเลยว่าสวยมากนะครับเนาะสำหรับรถคันนี้นะครับพี่โอเคนะครับ มาต่อมือจับโครเมียมมานะครับรถคันนี้จะลูกค้าผมบอกว่าขอแต่งแบบสไตล์แบบว่าล้นๆเดิมๆนะพี่นะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของฝาท้ายและก็เรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงกันบ้างครับคันนี้ โอเคครับด้านท้ายนะไฟท้ายก็เฉียบคมโดนใจลูกค้าหลายท่านนะครับด้านหลังแบบล้นๆพี่แล้วมาพร้อมปลายท่อนี่ครับปลายท่ออย่างเท่พี่อ่าเป็นไงปลายท่ออย่างเท่นะครับนะโอเคตรงนี้เป็นที่โครเมียมเสริมความรถให้ดูเด่นไปอีกนะครับโอเคด้านท้ายครับเก็บสัมภาระได้เยอะนะครับโอ้โหกว้างนะกว้างนะประมาณเกือบเมตรได้นะครับพี่ในโอ้โหยางอะไหล่ครบซื้อรถกับป๊อปเหมือนได้มือหนึ่งพี่เหมือนที่บอกนะครับซื้อรถมือสองคุณภาพมือหนึ่งก็ต้องป๊อปอายนี่แหละพี่นะครับอ่ะเรามาดูในเรื่องของเชื้อเพลิงกันบ้างคันนี้รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ โอ้โหโคตรประหยัดนะคันนี้ก็ทำความประหยัดได้ประมาณนู่นครับ สิบหก สิบเจ็ด กิโลลิตรนะก็ถือว่าประหยัดมากเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของภายในกันบ้างพี่ว่าคันนี้จะสวยเด็ดขนาดไหน โอเคนะครับ โอเคเปิดมาภายในตอนแรกเลยครับพี่ตรงตั้งแต่แผงประตูขึ้นมาเลยนะตัวนี้นะครับบอกเลยว่าสวยมากเป็นกระจกออโต้นะครับเดี๋ยวผมบิดกุญแจให้ นะครับ กุญแจเขาเป็นอย่างนี้ เป็นกุญแจรีโมทนะจ๊ะสวยๆกันไปเลยนะครับเสียบหมุนนะครับติดทันทีเสียงท่ออย่างลั่น นะครับเสียงท่อได้เรื่องนะครับเพลงดังนะครับพี่โอเคนะครับตรงนี้เป็นสีดำแผงประตูเป็นสีดำนะครับนี่ครับพวงมาลัยเป็นหนังนะพี่นะสีดำสวยงามนะครับผมไฟมีสองนะครับสองข้างอย่างนี้สวยๆนะพี่นะแล้วก็แอร์แบ็กอย่างสวยนะครับพี่ไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนเป๊ะเลย หนึ่งแสนหนึ่งร้อยสิบสามถือว่าวิ่งน้อยนะเอาจริงนะครับรถคันนี้นะพี่นะแอร์เย็นเพลงเพราะครับพี่
อนไปเฮ็ดปานหัวใจอ้ายบ่มี
จะฟังจบเพลงก็ยังไงอยู่นะครับอ่ะคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์คุณลูกค้าแล้วกันนะครับเนาะก็เปรียบเทียบความคุ้มค่าภายในสีดำโคตรน่าใช้งานเกียร์ออโต้โคตรเด็ดนะพี่เอาง่ายๆเลยคันนี้ครับเซอร์ไพรส์ตรงไหนนะครับออกใหม่ หกแสน บาทรถปี สิบสาม สิบสี่ คันนี้เหลือเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่สุดจัดวะจากสามเจ็ดเก้านะครับประหยัดไปประมาณ แปดหมื่น บาทเอาง่ายเอามอไซค์ขับได้มีเล่มเขียวมาแลกเอาไปเลยครับพี่ แปดหมื่น บาทคันนี้นะนะครับผมนะออกใหม่ผ่อนเป็นดาวเป็นแสนผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาทแต่ของผมไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาท save เงินแสนไปแล้วประหยัดไปกว่า สามแสน เป็น สี่แสน แล้วนะเนี่ย save เงินไป สี่แสน บาทแล้วนะจัดไปครับพี่ค่างวดเหลือ ห้าพัน กว่าบาทด้วยตลอดสัญญานะครับพี่นะเจ็ดสิบสองงวดจัดไปอีกครับพี่ยังไงวันนี้นะครับใครสนใจคันนี้โทรหาผมด่วนที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ สี่ นะครับหรือคันนี้ไม่ถูกใจไม่เป็นไรรถของเรามีมากกว่าสองร้อยคันมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อขอแค่บอกป๊อปมีจัดให้คุณลูกค้าหมดพร้อมการเซอร์ไพรส์แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับเลือกคุณภาพเลือกของคุ้มค่าเลือกผมเลยครับป๊อปไอชาแนลโต้สวัสดีจ้า เพื่อให้รถสวยๆไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับตรงนี้นะครับตรงนี้กดเลยครับกดเลยกดหรือยังครับถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ